มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งเบื้องหลังการถ่ายทำนอนเฝ้าขนุนใกล้สุกย้านคนมาลักเด้อค่ะพี่น้อง ซึ่งหลายๆคนก็เป็นห่วงแม่ฟินิกซ์เนาะว่าย้านอาการก็ยังบ่ค่อยดีก็มาถ่ายคลิปจั่งซี้ล่ะนะ มื้อนี้ก็สิมาเปิดเบื้องหลังให้เบิ่งเด้อค่ะว่าถ่ายทำจั่งใดเนาะ ใช้การตัดต่อ แต่ก็ตัดต่อยังบ่เนียนดอกค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า
เอายองไว้ ยองตรงนี้ เออ มันสิเจ็บปะเนี่ย
ถ้าถูคอยนูดออกมันก็บ่
<laughs> เจ็บนะเนี่ย เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
ก็เจ็บตัวเนาะ ไผว่า
<laughs> มันคือลูกใหญ่แต่ว่า
เอา
นี่ย้อนเสียกบ่ ย้อนเสียกไอ้ลงเอาบ่
โอ๊ย มันนี่ละ มันง่ายดี
เอาเรื่องใดละ มันเจ็บ มันก็เห็นเจ้าแหม
เอาย้อนเสียกไอ้เฮ็ดจังไดล่ะ บอก
เจ็บนะเนี่ย
เฮ้ย
หาเรื่องหาราวคักเนาะ กว่าจะได้แต่ละคลิปเนี่ย โอ้ยเนาะ แต่เดี๋ยวเจ็บแต่ปวดตัวของเนาะบัดนี้
เออ
แล่นล้มหงายหน้าหงายหลังบ่ได้ก็หาเฮ็ดไปทั่วแล้วบัดนี้ ลูกก็ใหญ่โพด
โอ้ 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 หมดแดงก็
โอ้ย หรือว่าจะเฮ็ดท่าตกก่อนวะ เฮ็ดท่าตกก่อนบ่ เฮ็ดท่าตกปุ๊บลง แล้วก็ตัดต่อมาใส่ตรงขาเลยบ่ เฮ็ดท่าตกก่อนสนะ เฮ็ดท่าตกก่อน อันยองไว้สิแม่ เฮ็ดให้มันไหลสิลงเลย เดี๋ยวตัดต่อเอา ฉันเจ็บลูกใหญ่โพด เลย เกิดไป
ฮะ
ยกขึ้นไป ตึงมีเบิดบ่คะ
เฮ้ย
มีแต่แนวเนาะ เดี๋ยวไปอีก เดี๋ยวไม่อีก เดี๋ยวไม่อีก
โอ้ย
เดี๋ยวไม่อีก เออ
ห่างเลย
อ่ะ ย่องไว้นะ โอ้ มันก็เห็นไอ้ เห็นเก่งคักเนาะ อ่ะ ย่องไว้นะ ไอ้เวลาหูเมียตื่นห้องแล้วก็ค่อยโน้มลงไปโตเด้อ เลย <laughs> เนาะ โอ๊ย ก็จะได้แต่ละเก็บ เมีย ตายตาย บ่ถ่ายเองก็บ่ปังพี่น้องเอ้ย ร่างกายจังใดก็ต้องสู้ เพราะช่วงนี้พี่มากเพิ่นแจกกันรายได้ <laughs> แสนละ 10 แสนละ 5 <laughs> โอ๊ย ตาย เอา เอา แม่ใหญ่พี่ เอา โอ้ย แม่ใหญ่ อันนี้ก็จักอีหยังเนาะ เอา เอา หมุนไป มาลักบักมี่เขานะ เอา ลักบักมี่ เอา เออ เฮ็ดลัก เฮ็ดละอ่าน เฮ็ดท่าลักบักมี่เราติดตรงนี้บ่วะ แม่ ก้อยว่าไอเดียดีแล้วเนี่ย ลักบักมี่เขาอัน เล่น เล่น ก้อยว่า